สวัสดีครับพี่น้องนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับสำหรับมื้อนี้อยู่บิ๊กซีครับ เนาะอยู่บิ๊กซีนะครับ อยู่บิ๊กซีอยู่ร้านบิ๊กซีนะครับงานแรกจะเป็นงานรีวิวเนี่ยรีวิวกาแฟนะครับเป็นรีวิว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาของฝากมาให้แม่หน่อยเอื้อนแล้ว อุตส่าห์ซุ่ม <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเอา เอานี้ไปให้ก่อน ผลไม้ผลไม้ครับ ไว้กินก่อน ถ้าแม่หน่อยบ่เอิ้นก็บ่ได้มาแล้ว <laughs> พี่น้องเกรงใจครับเกรงใจสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าลูก
ไปกินก่อน
<laughs>
นี่
สวัสดีครับ
เผื่อไอ้นี่
อะไรนอนอยู่
เป็นจั่งใด
เอาลูกเอาอันนี้ตังค์มาให้ลูกสาวคนหนึ่งมีรถจอดอยู่ที่ใกล้ๆเลย
แข้วจน นอนก็บ่ได้
มันบวมครับ
แม่น
อืม
เออพ่อพอดีเลย
มันอักเสบจ้ะ
ต้องกินยาเนี่ย
ตลาดล่างตลาด
มันมันบวมอักเสบหรือบวมตึง
มันอักเสบมันมันแข้วมัน
ต้องเจอบลูเฟน
ปวดฟัน
นั่นเห็นบ่
เม็ดสีชมพู
พ่อ พ่อโจ้บอกอยู่ นี่แหละที่พาไปซื้อ
แม่นบ่ บลูเฟนนี่เดี๋ยวแฟนผมมาเอา
นี่สีชมพูแบบใด
บลูเฟนน่ะแก้ปวดอะ
ไอ้บูสี่ร้อยกว่า
เออกิ๊บเลย
อยู่ในรถกันนี้
บลูเฟนนะครับ
พาราบ่
นั่น
บ่แม่นบ่แม่นพารามันเป็นยาบลูเฟน
มันจะดีกว่า
พาพารามันจะมันจะเป็นแบบมันจะเกี่ยวกับไตเรามันก็บ่ค่อยเขาบ่ค่อยกินกัน
แต่พาราสีอันเม็ดสีชมพูแม่หน่อยใช้ตัวนั้นแล้ว
ใช้ใช้
บลูเฟนเขาเอิ้นบลูเฟน
บ่
แม่น
ตัวสีชมพูนะ
แม่นมันจะมีหลายขนาดเดะสองร้อยกับสี่ร้อยแหล้วเนาะ
สี่ร้อยกรัม
สี่ร้อยอ่ะดีอยู่
นั่นล่ะผมก็ใช้ ต้องต้องเบิ่งมันเป็นกลมกลมใหญ่ใหญ่อะ
เออไปหาหมอก่อนบ่ไหว
เอาไปหาหมอบ่
ไปบ่เนี่ยไปหาหมอบ่
ไปหายาอยู่
อ๋อ
ร้านยาจ้ะ
มาล่ะตัวหมอยาเด้อนั่นแฟนผมอย่าปวดแข้วปวดแข้วเออแม่หน่อยเลาปวดฟัน
เอาบูเฟ่นไหมอ่ะมียากินหรือยัง
เนี่ยๆเอาไปให้เบิ่งไปไปหาเลาไปย่างย่างไปนำเลาไปเบิ่งย่างไปนำเลาก็ได้เนี่ยซื้อให้เลาเลยก็ได้เพราะว่ายามันไม่เท่าไรหรอกตัวรู้รู้ด้วยไงว่ายามันเป็นยังไงไงเออเนี่ยก็ไปกับแกดิเอาเอาผลไม้มาให้แล้วให้ให้น้องกินเดี๋ยวเขาจะมาไอ้นี่อืมนี่แหละครับพี่น้องผมก็ถือไปบ่ได้เว้าหยัง <laughs> เบิ่งบรรยากาศเบิ่งแยงกันล่ะครับนั่นน่ะไปแล้วนู่นร้านยานู่น เอาแล้วเหรอบ่ เอายาเหรอหรือไง
เออเขามียาด้วย
นู่นแม่หน่อยเป็นหุ่นเราตัวคือสิย่างซ่าเนี่ย ไปเจ้า เออเราก็บ่ไปไปเบิ่งยานำเลาเพราะว่า บางเพราะว่าบางเทื่อเราซื้อแหมเจ้าเข้าใจว่าคือเรารู้เรามีความรู้ตรงเนี้ยก็ไป ไปเบิ่งซอยเลาแหม ไปดูว่าเฮ้ยมันจะกินปุ๊บมันจั่งสิได้หายมันจะได้ไม่ได้กินแบบเรื้อรังไปกับหมอนอิงไงมันไปเดินไปเลย พี่ก็ถ่ายคลิปไว้แกเรียกเมื่อกี้ที่แรกพี่ว่าจะไม่ถ่าย น้องเอิญก็เลยเอา กำลังสิบอกพี่น้องว่าน้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วพะนะ เออเนี่ยลอตเตอรี่ก็ยืนถ่าอยู่ เฮ้ยแกไปร้านยาเนี่ยตัวไปดิเร็วๆไปเบิ่งเลา ย่างนำเลาไปตัวหาหยังยัง หาอะไร คุณนาย
ไม่เอาไปได้ไหม
ไม่ไม่ตัวไม่ต้องเอาอะไรไปเอาแค่โทรศัพท์
โทรศัพท์เขาโอ้ย หมา
ไปไปไป
ไปเอาไปติดไว้เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวน้องอิงก็เดินมานี่แหละไปไป
เอาไปติดเฮ็ดหยัง
นู่นน้องเดินไปนู่นแล้วไปไปเลยเดี๋ยวพี่อยู่นี่แหละ เด้ล่มในบ้าน ล่มในบ้านห้องเมียข่อย <laughs> โอ้ยตายแล้ว เสือผู้ใดนี่พี่น้องผมไม่ได้เหยียบเด้ ผมไม่ได้เหยียบเด้อ เออ เดี๋ยวก็สิเอาไปให้บอสโจ อันนี้สองห่อเนี่ยไปให้บอสโจเพราะว่า ให้บอสโจไปแบ่งกับทีมงานพร้อม หรือว่าเราจะให้ไปกับกันด้วยกันเพราะว่ากับเสี่ยนนท์พี่น้องเนาะนี่ล่ะเรามีส่ำนี้ก็ แบ่งปันกันส่ำนี้ นะครับ อืม บางเทื่อก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมีหยังมาฝากนั่นแหน่นี่แหน่ นี่ผมกับแฟนก็ เพิ่งมาจากโรงบาลนะครับ อืมแฟนผมไป ตรวจสุขภาพ นะครับ เบิ่งกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่เออ <laughs> ตกใจไปหน่อยเอิ้น อย่าลืมนะครับพี่น้องมื้อนี้ครับอยู่บิ๊กซีเพชรเกษมนะครับ อืมอยู่บิ๊กซีเพชรเกษม เนี่ยน้องหญิงน่าจะพักผ่อนอยู่ในรถน่าจะได้กินแบบ กินแล้วก่อนจะ อันนี้อันนั้นอันนั้นบอสโจครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปให้เลา ก็ประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีการไลฟ์ เนี่ยพี่น้องอย่าลืมเด้อนะครับไลฟ์ ขายกาแฟนั่นเองครับอืมกาแฟ เอ็น บี ครับพี่น้องนี่ก็เป็นด้านหลังครับบรรยากาศ เพราะว่า บอสเพิ่นก็ขอสงวนสิทธิ์เนาะนะครับด้านหลังข้างในนะครับ เนาะสงวนสิทธิ์ในเฉพาะทีมงานยกเว้นจะได้รับอนุญาตเนี่ย นะครับ ก็เลยเอา <laughs> เดี๋ยวจั่งเอาไปให้เลาเออ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ถามว่ามีฝนบ่ไม่มีนะครับ ลานจอดรถ เจ๊ตามยื่น ไปไสต่อครับนี่
กับเมื่อจ้ะ
ไปพุ ไปนำเพิ่นอยู่บ่ครับ
ไหน
ขอนแก่น
บ่ได้ไปนะ
ขอนแก่นแล้วเพิ่นก็ไปศรีสะเกษ แต่ว่านี่เพิ่นก็สิมาวันที่ยี่สิบเด้อเนาะ
งาน
ครับ วันที่ยี่สิบ
กะกลับบ้านกลับบ้านแล้วก็จะไปกันทะลักกันแหละ
ท่าอยู่พู้น
งาน
กันทรลักษ์แล้วก็
กันทะลักห้วยทับทัน
เบญจลักษ์เออ ก็ห้วยทับทันใกล้ใกล้กันเนาะ แถวบ้านเรา
ไปอยู่บ่เมื่ออยู่บ่
บ่ได้เมือ ผมสิเมือพู้น ยี่ ยี่สิบปลายปลายอะ
งานบ่ก็ยี่สิบกลับมานี่บ่แม่นบ่กลับมากรุงเทพนี่
แม่นครับ แม่นครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พู้นน่ะ แถวชลบุรี
อืมอืมหลานเอาแมวมาให้เสียวแมวมาให้ลูก
ตลาดอิหยังเกาะ บ่
เอาแมวมาให้ลูกก็หลานเอามาให้
<laughs> อืม
หลานเอามาให้เอาแมวหน่อยมาให้ยากอีกแล้ว
<laughs>
เมื่อคืนเจองูนะอยู่นี่เขาบอกเจอแมวหน่อยนะ
นี่แกแมวมีตา
กลัวมากเขา
วันนี้เจอแมว เมื่อวานเจองู
กลัวมากเขากลัวมากเขากลัวมาก
ไหนขอดูหน้า
เขากลัวมาก
สู้จังเลยนะ
อา
มาตะเวนเนาะ
ว่างพอดีผมก็ดาย
มานำบ่แฟนมานำบ่
มาครับ พู้นย่างไปหาแม่หน่อย แม่หน่อยไปซื้อยา
เป็นหยังใครเป็นหยัง
เหงือกบวม อืม
เรื่องแขวนี่จะเป็นเบิดหลาย
ว้าย มีแต่ถอนออกคือผมเนี่ย
รักษารากฟันไม่แล้วรักษารากฟันก็หลายหมื่นเป็น
แม่นครับ มันผุมันผุ
หลาย
อืม
ชื่ออะไรเรา
เดี๋ยวเนาะครับพี่น้องก็อย่าลืมครับ นี่ ก่อนอื่นก็เบิ่งงานแรกก่อนไลฟ์พ่อโจอุ๋งอิ๋งขายของเนาะพี่น้องเนาะ อะ โอเคครับ เดี๋ยวเอาผลไม้ไปให้เลาก่อน เทื่อเลาไปกินในรถ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิ นี่ ให้เบิ่งในก่อนรีวิวก่อน อันนี้ของดีมากนะครับ เขาทำขายให้ อ่า เจ้าหน้าที่โรงบาลด้วยครับ นี่ครับ เห็นไหม เนี่ย สุดยอดเลย โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ นะครับเด้อ ทุกการติดตามรับชมรับฟังครับ น้องอิ๋งมาแล้วครับ มาครับพบพ้อกัน สวัสดีครับ